สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องผักกาดหอมหอมสวีเดนกับชีวิตยึดติดธรรมชาติและวิถีชีวิตแบบพอเพียงในต่างแดนจ้า ซินเจียยูอีซินนี่หัวชายตัวทั้งตัวทาง ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเฮงเฮงปังปังกันทุกท่านเลยนะคะ ในวันนี้เป็นวันที่ 12 กุมภาพันธ์ 64 ก็ยังมีกลิ่นอายของการเฉลิมฉลองในเทศกาลตรุษจีนนะคะ อากาศที่บ้านสวนของเราในประเทศสวีเดนวันนี้ณขณะที่ผักกาดหอมทำคลิปนี้ก็คืออากาศติดลบ 12 นะคะ เดี๋ยวผักกาดหอมจะลงคลิปให้ดูภายหลังนะคะว่าเวลานี้มันอากาศติดลบ 12 ถึง 15 ค่ะ หนาวเย็นค่ะ ไม่ต้องห่วงค่ะ ความหนาวเย็นแต่ว่ามีแสงแดดแรงนะคะ กระทบลงกับหิมะที่มันกลายเป็นอีสหรือเป็นน้ำแข็งอย่างเงี้ยเย็นมากค่ะก่อนที่คุณแลมโบ้จะออกไปทำงานค่ะ ผักกาดหอมก็จะขนฟืน <laughs> ลงที่ลาก เพราะว่าคุณแลมโบ้นำฟืนมาจากโรงงานค่ะที่เขาเป็นกล่องลงของอะไรเงี้ยค่ะพอลาเขาทิ้งแล้วคุณแลมโบ้ก็เอากลับมาบ้าน มันสามารถเป็นฟืนได้ คุณแลมโบ้บอกว่าประหยัด <laughs> แล้วก็ประหยัดค่ะอีกหนึ่งวิถีชีวิตแบบพอเพียง <laughs> เอาสกูตเตอร์ออกมาเดินออกกำลังกายนิดนึงค่ะ แล้วก็เดี๋ยวจะไปขนฟืนกัน อากาศติดลบ 15 ค่ะ อากาศติดลบ 14 ค่ะวันนี้ หนาวเย็นจับขั้วหัวใจค่ะ อากาศติดลบ 12 นะคะ วันนี้เป็นวันที่ 12 กุมภาพันธ์ 64 ค่ะ เก็บภาพบรรยากาศก่อนค่ะ ก่อนที่เครื่องมันจะดับ <laughs> เป็นทะเลหิมะเลยจ้ะขาว ตอนนี้หนาวมากเพราะว่าแสงแดดมันกระทบลงไปน้ำแข็งแล้วมันน้ำแข็งมันระเหย <laughs> กลายเป็นความเย็นค่ะ แต่ถ้าในช่วงหิมะตกจริงๆ คุณแลมโบ้บอกว่ามันไม่หนาวเหมือนกับที่หิมะตกลงมาแล้วมีแสงแดดกระทบแบบนี้นะคะหิมะตกมามันกดความเย็นลงชั้นล่างชั้นใต้ดิน แต่ถ้าแสงแดดสาดส่องน้ำแข็งแบบนี้คือความเย็นมันพุ่งขึ้นมา คุณย่าบอก <laughs> แต่มันก็เป็นจริงค่ะสกูตเตอร์อยู่ตรงสระปลาเนาะเสียงคุณแลมโบ้ขนไม้ลงแล้วค่ะ ไปดูบ่อปลาหน่อยสิคะวันนี้โอ้โห ดูก่อนค่ะ อาจจะออกมาวิ่ง ออกกำลังกายกับสกูตเตอร์หลังจากที่คุณแลมโบ้ไปทำงานแล้วค่ะ ดูก่อนนะคะ ค่ะตอนนี้ บ่อปลาของเราแบบว่า นี่เลย เป็นโพรงอยู่นิดเดียวเองค่ะ สำหรับออกซิเจนที่คุณแลมโบ้ เปิดเอาไว้ เสียงเจ้านายขนฟืนลงแล้วค่ะ ไปสกูตเตอร์ กวิน เข้าบ้าน ค่ะนี่ค่ะคุณแลมโบ้จะ ถ่ายฟืนจากที่ลาก ไปสู่ไอ้ท้ายรถ ATV ของแกค่ะ
De hala.
หอน แกบอกว่ามันลื่น ลื่น
Så vi kan ta in i morgon, så vi kan ta ut imorgon.
Ja.
Bra.
Ja. Ja.
Mycket ved va?
Ja.
Alltså
Mycket ved.
En runda.
ฟืนเยอะมาก แกบอก mycket ved. Mycket คือเยอะ ved คือฟืนไม้ นี่นะคะ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้แกว่าง เดี๋ยวเราก็จะ ตัดแล้วก็ผ่าค่ะ เป็นฟืนอย่างดี ที่โกดัง บริษัทที่คุณแลมโบ้ทำงานเขาทิ้งค่ะ
Oj.
<laughs> แสงแดดดีมากเลยค่ะ
Betala lite extra bensin. Jättemycket bräd. Kan elda. Varmvatten till min älskling.
เออ
Aha. Bara här. I havet.
Älskling, tack för allt.
Varsågod.
ขอบคุณสำหรับทุกสิ่งทุกอย่าง
Ska du tausi?
<laughs> ขอบคุณสำหรับการส่งเงินให้แม่ ขนฟืนแบบว่า <laughs> ขนฟืนแบบว่าไม่เหนื่อยเลยค่ะวันนี้ <laughs> เจ้านายจ่ายเข้าในบัญชีของผักกาดหอม 4,000 ของที่นี่นะคะ 4,000 โคน แกโอนส่งให้แม่ของผักกาดหอม 12,522 บาทจ้ะวันนี้ แต่ผักกาดหอมไม่ได้ลง Facebook นะคะ <laughs> พูดได้ใน YouTube เท่านั้นจ้ะ
Hallå, Skippe, ligger du där och myser?
โอ้ย
De bra.
ยาดมบรอ ดมบรอคือเขาดีมากไม้ดีมาก
Vi hämtar ett lass till och sen vi sågar det och
อย่า
ska i källaren.
หน้าจอมืดแล้ว
Ja.
ย่า
Vi har mycket ved.
มี Vi har mycket ved คือเรามีฟืนเยอะแยะ Inget ved sen jära.
Nej, det finns ingen torr ved att köpa.
โอ้ย
Allt slut.
คุณแรมโบ้บอกว่าเขา เขียนลงใน Facebook กันหาซื้อฟืนไม่ได้ บอก inget ved slut ไม่มีฟืนขาย แต่
Sista.
ฮะ
Sista.
Sista.
Ja, det var den vi letade.
Japp.
Tack så mycket.
Varsågod. แกบอก sista อันท้ายสุดละขอบคุณมาก tack så mycket แกบอก ก็เสร็จแล้วค่ะ ภารกิจขนฟืนลงที่ลากนะคะ เอาพักไว้ก่อนค่ะหนึ่งคืน เพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อยผ่า แต่ว่า วันนี้คุณแลมโบ้ไปทำงานแกก็จะลากมาอีกคันรถหนึ่งจ้ะ ก็โชคดีเนาะเราไม่ต้องซื้อไง ได้ฟรีมาจากโรงงานไม่งั้นทางโรงงานเขาก็ต้องจ้างเอาขนไปทิ้งค่ะ คุณแลมโบ้เลยเก็บมาทำฟืนซะเลยจ้ะ
Va? Ska du? Akta att du gör så.
ใช่แล้ว
Vadå? Tillbaka.
เข้ามา เอาฟืนเข้าที่เรียบร้อยแล้วค่ะ <laughs> ขับเดินหน้าอย่างเดียวถอยหลังไม่ได้ คุณแลมโบ้จัดการให้ บรรยากาศสุดยอดเลยค่ะ ถึงแม้ว่าตอนนี้อากาศจะติดลบ ของคนต่างแดนในช่วงฤดูหนาวนะคะ ก็ลำบากหน่อยค่ะ เราต้องสู้กับภัยหนาวแต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าเรามีฟืนเยอะ <laughs> ก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ ด้านนอกอากาศตอนนี้อากาศติดลบ 12 ค่ะ ในวันที่ 12 กุมภาพันธ์ 64 นะคะ ก็เดี๋ยวจะเข้าบ้านกันแล้วค่ะ ก็ขอขอบคุณมากนะคะ ที่ติดตามให้กำลังใจ วิถีชีวิตของคนต่างแดนแล้วก็ ติดตามให้กำลังใจกับครอบครัวเล็กๆ ของผักกาดหอมเสมอมาจ้า ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงค่ะ ปลอดโรคปลอดภัยนะคะ ร่ำรวยเฮงๆ ปังๆ กันทุกท่านเลยจ้า เอาไว้พบกันคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีจ้า